นี่คือแผ่นที่สั่งมาไว้จะเอามาหุ้มเบาะนะครับนี่ เดี๋ยวเราไปแกะกันเลยนะครับผมนี่หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้เลย โอ้ใช้ได้สวยมาก งานดีราคาถูกนะครับไม่แพง ผืนเบ้อเร่อเลยนะเนี่ยโอ้โห ใช้ทำเบาะแล้วน่าจะเหลืออีก ก็กราบสวัสดีทุกคนนะครับผม วันนี้นะครับผมจะมาหุ้มเบาะนะครับ เบาะเดิมมันขาดครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับผม เออก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ มาเริ่มเลย ขั้นตอนแรกนะครับผม เราก็ถอดน็อตตัวยึดสายรัดนี้ออกนะครับผมทั้งสองฝั่งนะครับ มันจะถอดยากนิดนึงนะ ตัวน็อตถอดไม่ยากหรอกแต่ว่าไอตัว ไอแผ่นเหล็กเนี่ยที่รองเนี่ยมันจะออกยากนิดนึงก็ต้องใช้ไขควงงัดออกนะครับ ตามคลิปนะครับผม งัดออกทั้งสองฝั่งเนาะ เสร็จแล้วก็ขันน็อตเก็บไว้ก่อน กันมันหายนะครับ นี่รอบข้างนะครับผมเขาก็เขาก็จะเย็บแม็กมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ใช้ไขควงนะครับผมงัดออก เฮ้ย ในคลิปผมก็จะใช้ไขควงตัวเล็ก ตัวเล็กนะงัดออกแล้วก็ เอาคีมอะดึงเพราะว่ามันงัดแล้วมันไม่หลุดเลยไงมันหลุดออกมาฝั่งเดียวอะ แล้วมันมีขาอีก ฝั่งหนึ่งอะติดอยู่แล้วก็เลยต้องใช้แบบ คีมดึงออกบางตัวมันก็งัดแล้วออกเลยนะครับ อันนี้คือหน้าตาที่งัดออกมาหมดแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วเราก็ดึงมันออกเลยนะครับ แกะออก เมื่อเราแกะออกมาแล้วนะครับผมก็จะได้สภาพนี้โหดูหนังเก่าดิสภาพแบบ เยินมากขาดเป็นรูเป็นรอยฟองน้ำก็เยินนะครับ อันนี้ของเดิมนะครับผมเขาจะห่อพลาสติกอย่างนี้มาให้ด้วยเนาะ กันแบบฟองน้ำมันเปียกนะครับผมก็แกะออกใหม่เลยเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่มันก็จะมีรอยที่แบบ ขรุขระนิดนึงนะครับ แต่ว่าผมไม่ซีเรียสเพราะเดี๋ยวผมจะ หุ้มฟองน้ำใหม่เสริมเข้าไปด้วยนะครับอันนี้คือกาวกาวที่ เขาไว้ใช้ หุ้มเบาะเออเป็นพวกกาวยางหาซื้อได้ตามร้าน ยี่สิบบาททั่วไปนะครับ แต่ละแล้วก็บีบกาวใส่แล้วก็ละเลงให้ทั่วนะครับ แต่มีข้อแนะนำนิดนึงนะครับผม คือกาวหลอดนี้มันไม่พอกาวมันหลอดเล็กไปนะครับซื้อเป็นกระป๋องเลยนะครับคุ้มกว่านะครับ อพอบีบนะครับผมทากาวให้ทั่วทั้งสองแผ่นนะครับทิ้งไว้แห้ง ประมาณสิบนาทีเนาะ แล้วก็ค่อยประกบเข้านะครับผมแล้วก็ค่อยกดให้มันติดกันนะครับผมอย่าลืมนะครับผมต้องทิ้งไว้ให้มันแห้งก่อนนะครับอันนี้คือกาวมันไม่พอเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยมันไม่สามารถทาให้มันทั่วได้ อันนี้ นะครับผมข้างๆมันก็จะแบบ ปิดไม่สนิทไงมันก็เพเยออย่างงี้นี่ กาวไปซื้อมาใหม่แล้วนะครับที่บอกว่าแนะนำซื้อกาวอย่างนี้ไปเลย ดูจากคลิปทำเบาะหลายๆคลิปเขาก็แนะนำให้ใช้กาวยี่ห้อนี้นะครับเพราะว่ามันเหนียวติดแน่นทนดีนะครับแล้วก็แห้งไวนะครับก็เก็บงานครับเก็บรายละเอียดตรงที่มันเปิดขึ้นมานะครับผมเพเยอขึ้นมา ทากาวให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็วัด ตัดด้านข้างนะครับผมขอบส่วนเกินอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการที่แปะเสริมด้านข้างนะครับผมเพราะว่าฟองน้ำที่สั่งมามันเป็นแผ่นยาวใบเดียวไงแล้วมันมันไม่พอนะครับแล้วก็จะมีฟองน้ำที่เสริมนะซื้อร้านยี่สิบบาทมาเหมือนกัน คือคำนวณไปแล้วว่ามันไม่พอนะครับก็เลย ซื้อไอ้ที่มันเป็นก้อนๆแบบที่เห็นในคลิปเงี้ย มาเสริมด้านข้างเอานะครับส่วนตรงนี้ก็เหมือนกันครับด้านหน้าเป็นเศษๆฟองน้ำที่มันยาวล้นออกมาแล้วก็เอามาปะติดปะต่อปะนะครับ ให้มันออกมาหน้าตาเป็นอย่างนั้นนะครับนี่ทากาวนะครับให้เรียบร้อยแล้วก็ติดเหมือนเดิม แล้วก็ใช้มีดคมๆนะครับผมในคลิปก็คือใช้คัตเตอร์เลยง่ายดีนะครับ อุปกรณ์ที่มีในบ้านนะครับ อ่าตัดแต่งนะครับผม ตรงส่วนที่มันเกินออกมาให้เรียบร้อยนะครับ นี่ มีฟองน้ำมีโฟมอะไรผมก็ใช้แปะไปแบบอย่างทุกคลิปนะครับที่บอกว่าใช้อุปกรณ์ที่มีซะเป็นส่วนใหญ่นะครับเพื่อประหยัดงบประหยัดราคานะครับหาอุปกรณ์วัสดุง่ายๆในบ้านนะครับมาใช้ ไอ้ฟองน้ำอันสีดำเนี่ยก็คือที่เขาห่อใส่แฮนด์บาร์มาที่ผมติดไปคลิปที่แล้วครับ นั่นแหละผมก็เอามาตัดใช้นะครับเพราะมันอยู่ในส่วนของด้านข้างไงคงไม่ได้แบบต้องการความนิ่มนวลมากแต่ว่าต้องการแบบให้มัน เสมอเสมอกันนะครับผมคือ จากนั้นนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็ เอากระดาษทรายขัดเลยนะครับผมเมื่อกาวแห้งแล้วก็ขัดถูนะครับผมบริเวณรอยต่ออะไรให้มันเรียบนะครับผมมันก็จะได้แบบ หน้าตาออกมาเป็นอย่างนี้นะครับคุยเคยกระจายเต็มพื้นไปหน่อยนะฮะ อันนี้ขั้นตอนต่อไปก็คือ เราจะเอาพลาสติกมาห่อนะครับผมผมใช้เป็นพลาสติกแรปอาหารนะครับเพราะว่ามันมี หลายๆที่หลายๆคลิปเนาะที่แบบไปดูเข้ามานะครับผมเขาก็แบบห่อบ้างไม่ห่อบ้างนะครับแต่ผมห่อไว้ดีกว่าเพราะว่าของเดิมมามันก็ห่อนะครับ กันเหมือนแบบ เวลาน้ำมันโดนฟองน้ำเงี้ยมันจะได้ มันจะได้แบบกันน้ำเข้าฟองน้ำอ่ะเออมันจะได้แบบว่าเบาะแห้งไวขึ้นถ้าไม่งั้นมัน มันมันฟองน้ำมันเปียกอะแล้วมันจะแห้งช้านะมันจะซึมอะไรอย่างเงี้ยเออก็ห่อไว้ก่อนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันช่วยรัดนะครับรัดฟองน้ำที่มันแบบ ไม่สวยอ่ะเออรัดให้มันเป็นรูปเป็นทรงขึ้นมาด้วยนะครับแล้วก็ขั้นตอนต่อไปเลยนะครับผมเราก็จะมาวัดผ้านะครับ สำหรับหุ้ม วัดขนาดนะครับผมนี่ตามคลิปเลย ลองทาบกันดูนะครับว่าใครสั่งผืนไหนไซส์ไหนมาก็ลอง วัดดูคร่าวๆนะครับตัดให้มันพอนะครับผมก็เหลือเศษทิ้งนิดหน่อยยังดีกว่าแบบตัดแล้วไม่พอมันก็เสียดายทั้งผืนเลยนะครับ ก็เผื่อไว้ก่อนนะครับผม เหมือนเดิมครับผมก็ใช้คัตเตอร์นะครับกรีดเลยนะครับเพื่อแบ่งผ้านะครับเสร็จแล้วก็วางผ้าทาบนะครับผม อันนี้ผมก็จะห่อแบบด้านข้างก่อนเนาะเฉียงๆเพราะว่ามันดูแบบมันกว้างอ่ะมันกว้างดีมัน มันมันทำให้ห่อง่ายครับเออ ส่วนเกินก็ตัดออกนะครับเอาไว้ห่ออะไรทำอย่างอื่นได้เล็กๆน้อยๆนะครับ มันก็ไม่ได้ทิ้งเลยซะทีเดียวนะครับผมเศษที่เหลือมันก็เอาไปใช้อย่างอื่น ได้อีกเนาะงานหน้า อันนี้ผมก็ใช้ตัวหนีบนะครับ เพื่อหนีบแบบลองล็อกยึดดูนะครับผม แล้วก็ยิงเลยครับยิงล็อกเลยเป็นปืนยิงแม็ก ยิงบอร์ดธรรมดาครับแต่ว่าเป็นลูกคมๆหน่อยเนาะมันถึงจะแบบยิงเข้าง่ายครับก็ กดลงไปครับ ยิงกับพลาสติกครับยิงประมาณ ตะเข็บเดิมที่เขายิงไว้อะประมาณนั้นมันจะยิงเข้าง่ายครับมันจะพลาสติกแบบ ไม่แข็งไปไม่นิ่มไปนะครับ ก็ยิงไว้ระยะประมาณเดิมนะครับยิงไม่เข้าก็ยิงใหม่นะครับเพราะของผมมัน มันเป็นตัวยิงตัวเล็กไง นะครับ ถ้าใครมีตัวยิงตัวใหญ่ก็สบายยังไงก็ยิงเข้านะครับ แล้วก็เก็บนะครับยิงยึดมุมไปเรื่อยๆแล้วก็ค่อยๆขยับขยับปรับออกนะครับใครอยากให้มันตึงก็ดึงออกแรงตึงหน่อยนะครับแต่นี้ผมก็ ทำเองอ่ะเหมือนเหมือนที่บอกทุกคลิปทำเองใช้เองก็ง่ายๆครับไม่ได้ซีเรียสอะไรมากแต่ไม่แค่ไม่ให้ต้องการให้มัน เป็นเบาะขาดอ่ะเหมือนเดิมอ่ะมันน่าเกลียดนะครับเลยห่อหุ้มใหม่ด้วยลายก็ สวยๆหน่อยอะไรอย่างนี้ ไม่มีอะไรมากครับผมขั้นตอนนี้ก็ดูตามคลิปครับผมแล้วก็ยิงไปทั่วนะครับผมค่อยๆพับค่อยๆยิงจัดมุมดึงผ้าให้มันตึง อย่าดึงให้มันแบบล่นจนถลกข้างหลังมานะครับมันจะยิงไม่พอเราต้องค่อยๆนะครับค่อยๆทำใจเย็นๆต้องดึงให้ดึงไปยิงไปไม่งั้นมันจะไม่สวยนะครับ อันนี้ก็คือหน้าตาตอนเสร็จแล้วนะครับผมออกมาก็จะเป็นแบบนี้เลยเบาะที่เราทำเองควบคุมใจอ่ะ ไม่ต้องไปเสียตังค์ให้ร้านทำนะครับ ทำเองราคาก็ไม่กี่บาทนะครับผม นี่ดูคลิปนี้จบทำเป็นแน่นอนนะครับ สวยไหมเรา โอ้โห ก็จะแบบเป็นรอยพับอะไรนิดหน่อยตาม ตามฝีมือแล้วครับผมผมก็ไม่เคยทำเหมือนกันหัดทำครั้งแรกลองทำ ดูความนิ่มนะครับนิ่มนวลกดไปคือยุบเลย อย่างนิ่มแล้วทดลองใช้แล้วสบายตูดขึ้นเยอะ ก็หวังว่านะครับผมคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆแล้วก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้กันนะครับผมใครชอบถูกใจไงก็อย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมครับ